โรงเรียนเทศบาล 1 กาฬสินธุ์พิทยาสิทธิ์แห่งนี้เป็นโรงเรียนที่ตั้งอยู่ใน ชุมชนเมืองอยู่กลางเมืองก็ว่าได้เป็นโรงเรียนที่มีมานานแล้ว
ค่ะ
ความเป็นมาของโรงเรียนนั้น เริ่มจากปี 2467 ก็อายุก็ราวๆประมาณเกือบ100 ปีแล้ว
แล้วก็ปรัชญาของโรงเรียนมีเป็นยังไงบ้างคะ
สำหรับปรัชญาของโรงเรียนนะครับว่า พอได้สรุปเป็นพื้นฐานของการจากการเรียนการสอนแล้วเรามีปรัชญาอยู่ว่า สอนคนให้มีปัญญา คือการพัฒนาที่ยั่งยืน เราใช้แนวความคิดจากการที่จะให้ทุกคนนั้นได้มีความเข้มแข็งทางด้านมันสมอง ทางด้านร่างกายและก็สามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข
แล้วก็ สถานศึกษาพัฒนางานในด้านต่างๆ เช่น คือด้านกิจกรรมพื้นฐานของโรงเรียนเนี่ยค่ะกะ ก่อนเข้าเรียนสวดมนต์ไหว้พระก่อนเข้าเรียนหรือ อย่างเงี้ยค่ะหรือหลังเลิกเรียนสวดมนต์ก่อนหรือกลับบ้าน
สำหรับกิจกรรมที่ เป็นสิ่งกิจกรรมพื้นฐานซึ่งเราปฏิบัติกันมาเป็นประจำในตอนเช้าๆนี่นะครับนักเรียนก็จะเคารพธงชาติประมาณ 8 โมงหลังจาก 8 โมงเสร็จประมาณ 8 โมง 5 ถึง 10 นาทีช่วงนี้จะเป็นกิจกรรมหน้าเสาธงก็จะมีกิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระ แผ่เมตตามีคำปริญาณตนก็ร้องเพลงมาร์ชของสถานศึกษาซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นภารกิจหนึ่งพวกเราที่ต้องดำเนินการไปเป็นประจำอยู่แล้วส่วนกิจกรรมอื่นๆก็ขึ้นอยู่กับครูเวรซึ่งจะเป็นผู้ที่จะจัดกิจกรรม สอดคล้องกับความเป็นจริงของสังคมในวันนั้นๆ
ส่วนกิจกรรมที่ทางโรงเรียนนำไปในวันสำคัญอย่างเช่นวันมาฆะที่จะถึงเนี่ยค่ะโรงเรียนจะพาเด็กนักเรียนไปทำยังไงคะอยู่ในวัดหรือไปทำความสะอาดไป บำเพ็ญประโยชน์อย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับกิจกรรมวันมาฆะนะครับ เราจะต้องแบ่งเป็น2กลุ่มด้วยกันกลุ่มแรกคือปฏิบัติตามคำสั่งของทางจังหวัด หรือคำสั่งของนโยบายซึ่งจังหวัดเขาดำเนินการมาอย่างเช่นสำนักพระพุทธศาสนาสำนักวัฒนธรรมสิ่งต่างๆเหล่านี้เราจะต้องนำเด็กเข้าไปร่วมกิจกรรมเป็นพื้นฐานอยู่แล้วแต่กิจกรรมหนึ่งซึ่งทางสถานศึกษาจะต้องดำเนินการก็คือหมายความว่าส่งเสริมเด็ก ให้รู้จัก ว่าวันสำคัญต่างๆ เขามี วันสำคัญยังไงมีความเป็นมาอย่างไรแล้วเราควรจะปฏิบัติยังไง แล้วในฐานะที่เราเป็นครอบครัวหนึ่งในสังคมพุทธนั้นเราจะต้องทำยังไงเพราะกิจกรรมเหล่านี้เป็นกิจกรรมซึ่ง จะให้เด็กนั้นได้สร้างความตระหนักว่าเราเป็นชาวพุทธเราจะทำยังไงอย่างเช่นกิจกรรมในโรงเรียนนั้นสิ่งแรกพื้นฐานก็คือหมายความว่าเราต้องให้ความรู้ทุกสาระทุกวิชาจะต้องสอดแทรกวันสำคัญทางศาสนาเข้าไปเพื่อให้เด็กได้รับการเรียนรู้และสร้างความเข้าใจ อย่างที่สองก็คือเราต้องทำกิจกรรมซึ่ง สาระสังคม ศาสนาและวัฒนธรรมจะเป็นคนดำเนินการทำกิจกรรมอย่างเช่นให้เด็กเรียงความ ให้เด็กเขียนคำขวัญให้เด็กวาดภาพ ตลอดจนการนำเด็กไปเข้าสู่วัดเพื่อรับฟัง ธรรมะหรือว่าปฏิบัติธรรมหรือว่าการพัฒนาวัดนอกเหนือจากนั้นแล้วยังมีการทำบุญสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งชาวพุทธได้ปฏิบัติกันอยู่แล้วสิ่งที่ทางโรงเรียนเองก็อยากที่จะให้เด็กนั้นได้ ทำเหมือนกับทางบ้านทำแต่เพียงแต่ว่าเรามาทำเสริมกับชุมชนกับชาวบ้านซึ่งเขาปฏิบัติกันเป็นประจำอยู่แล้ว
จากการที่ นักเรียนได้ปฏิบัติตามวิถีพุทธตั้งแต่การเข้าแถว นะคะกิจกรรมหน้าเสาธงก็จะมีการสวดมนต์ไหว้พระ การทำสมาธิ นะแล้วก็การเดินแถวเข้าชั้นเรียนนะคะ แล้วก็จะมีพระอาจารย์มาสอนศีลธรรมในโรงเรียน จากภาพ สภาพการที่เราเห็นนะคะว่าเด็กจะได้รับความรู้จากพระอาจารย์แล้วก็ปฏิบัติตนเป็นเด็กดีโดยเฉพาะความซื่อสัตย์
โดย
ค่ะเด็กจะมีความประพฤติดีขึ้นในเรื่องความซื่อสัตย์นะคะเด่นมากเลยเพราะว่าในโรงเรียนก็มีกิจกรรมธนาคารความดี ซึ่งเด็กก็จะ เก็บของได้อะไรนี่เขาจะไปฝากที่ธนาคารความดี นะคะแล้วก็จะมีการสรุปแต่ละปีสิ้นปีการศึกษาก็จะมีการสรุปมอบไปเกียรติบัตรให้นักเรียนที่ ปฏิบัติตนเป็นคนดีค่ะ
แล้วก็กิจกรรมในด้านการเรียนการสอนทางโรงเรียนดำเนินและส่งเสริมในด้านทางศาสนาอย่างไรคะ
สำหรับกิจกรรมการเรียนการสอนของเรานะครับ การเรียนการสอนที่สอดแทรกคุณธรรมเข้าไป คำว่าคุณธรรมของเรานั้นมันจะมีอยู่สองกลุ่มด้วยกันกลุ่มที่เป็นวินัย ซึ่งการสร้างวินัยเนี่ยเป็นตัวสำคัญที่จะทำให้เด็กนั้นเกิดความตระหนัก และก็ปฏิบัติให้ถูกต้อง นี่ส่วนหนึ่งส่วนที่สองก็คือส่วนที่เกี่ยวข้องกับทางศาสนาของเราทำไมต้องเอาวินัยกับศาสนามาเกี่ยวข้องกันเพราะว่าสิ่งเหล่านี้จะต้องอยู่คู่กันคนที่จะปฏิบัติธรรมได้นั้นจะต้องมีวินัยในตนเองเพราะฉะนั้นความมีวินัยจึงก่อให้เกิดความเป็นพุทธได้มาก ในเรื่องเกี่ยวกับศาสนานั้นเราจะต้องให้เด็กนั้นรู้จักศาสนาพุทธเป็นอันดับแรกศาสนาอื่นๆจำเป็นต้องรู้จักไหมก็ให้รู้เพราะว่าเราเป็นชุมชนเมืองอย่างที่ว่าแล้วเพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาเรียนในโรงเรียนของเรานั้นมีทุกศาสนาแต่ ศาสนาพุทธนั้นเป็นศาสนาประจำชาติของเรา กิจกรรมที่เป็นหลักอยู่แล้วก็คือกิจกรรมทางการเขียนเรียงความการให้คำขวัญ การแสดงละครเกี่ยวกับทางศาสนา นอกเหนือจากนั้นแล้วในวันสำคัญทางศาสนา ที่เราดำเนินการมาอยู่เอาสมมุติว่า วันวิสาขบูชาวันมาฆบูชา ต่างๆวันต่างๆที่เป็นวันสำคัญต่างๆเหล่านี้เราก็นำเด็กเข้าไปร่วมทางกิจกรรม ทางศาสนาเป็นประจำอยู่แล้ว
ค่ะ
ในช่วงเข้าพรรษาโรงเรียนของเรานั้นได้จัด ให้เด็กในแต่ละชั้นเข้าไป จัดกิจกรรมภายในวัด และกิจกรรมที่เราส่งเสริมกันเป็นประจำทุกวันนี้ก็คือกิจกรรมที่จะให้ทาง พระคุณเจ้านั้นได้มาสอนธรรมะ จะเป็นธรรมะในโรงเรียน
ในโรงเรียน
ตั้งแต่ประถมปีที่1ประถมปีที่6มีพระมาสอนทุกวันและก็ทุกสัปดาห์
ค่ะ
ด้านคุณธรรมนักเรียนเนี่ย ดีขึ้น พอเห็นพระนี่รู้จักยกมือไหว้ นั่งคุยกับพระอาจารย์รู้เรื่อง คือ มีคะ มีครับ มีคะมีครับ เรียบร้อยขึ้นเยอะ แต่ บางทีอาจจะตามภาษาเด็ก ตามภาษาเด็กตามภาษาเด็กก็จะมีดื้อมีซนบ้างแต่ก็อยู่ในวัยของเขา <laughs> แต่ตรงนี้พอเรา ทางครูพระสอนศีลธรรมเข้ามา ก็ค่อยๆปรับค่อยๆปรับ นักเรียนจะซึมซาบเข้าไปเอง นักเรียนจะซึมซาบเข้าไปเอง
แล้วก็อยากให้ผอ.ฝากข้อคิดเล็กๆน้อยๆให้ เกี่ยวกับโรงเรียนวิถีพุทธโรงเรียนของเทศบาลหนึ่งนี้ค่ะ
สำหรับในเรื่องการจัดการเรียนการสอนนั้นผมก็เรียนให้ท่านทราบแล้วว่า เราจะจัดทุกรูปแบบเพื่อจะให้เด็กนั้น ได้มีความตระหนัก และก็เข้าใจในทางพุทธศาสนา แต่สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งที่เราจะขาดเสียไม่ได้ ก็คือ การสร้างคนให้มีปัญญา ถึงแม้ว่าปัจจุบันนี้ โภคทรัพย์ก็หามามากพอสมควรแล้วทุกคนก็วิ่งแต่หาเฉพาะทรัพย์ แต่ทรัพย์ทางปัญญา กับไม่ค่อยจะขนขวายหากันเท่าไหร่
ค่ะ
มีแต่ทรัพย์ทางบันเทิงมีแต่ละลายทรัพย์แต่ทรัพย์ทางปัญญาเป็นทรัพย์ที่ถาวรเพราะฉะนั้น จึงอยากจะฝากกับประชาชนเยาวชนทุกๆคน ว่าถ้าหากเรา ให้ลูกหลานของเรานั้นได้รับการพัฒนาในเรื่องสติปัญญา รู้จักรับผิดชอบชั่วดีจะทำให้เขาเหล่านั้นอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขและก็เป็นบุคคลที่ ชาติ และก็ครอบครัวนั้นต้องการเป็นอย่างยิ่งครับ
สำหรับวันนี้เราก็ได้ข้อมูลเพียงพอสำหรับเราวันนี้แล้วนะคะโรงเรียนวิถีพุทธแล้วก็ขอขอบคุณท่านผอ.นายประโยชน์คายสวัยนะคะผอ.โรงเรียนเทศบาล1ค่ะขอบคุณค่ะ